เราจะได้ไม่ต้องผัดข้าวไง
ข้าวที่คัดเป็นข้าวนะครับ นี่ข้าวปลูกที่คัดแล้วนะครับ อันนี้แยกมีหม้อลมแยกข้าวเบาอันนี้เป็นข้าวเบา ข้าวเม็ดไม่สมบูรณ์นะครับ อันนี้เป็นข้าวลีบข้าวลีบลมจะเป่าด้านหลัง เป็นข้าวลีบนะครับ
ขนาดข้าวไข่เนี่ย ขนาดข้าวไข่ยังเป็นตัวอย่างนี้เลย ข้าวไข่ ข้าวไข่สวย ข้าวเนี่ย
นี่ข้าวรวม ข้าวรวม
ข้าวรวมใช้ได้นะเนี่ย
ข้าวรวม ข้าวรวมนี่ข้าวปลาย
อะไรอย่างบ้านเราอะ
นี่ลำไม่ลำบอก อันนี้ข้าวสวยมาก หมดแล้วนะข้าวหมดแล้วนะ บดลำเปิดเบรกเกอร์ก่อน หันสวิตช์ไปทางเครื่องบด เทหมดเลยเทหมดเลย เอาละ มันจะดูดเข้าไปอย่างนี้นะ มันจะดูดเข้าไป เราไม่ต้องยัด
ใหญ่เข้าไป แล้วมันจะออก
เฮ้พอหมดแล้วอย่าเพิ่งดับเครื่องนะ รอ แก้มาเท
พวกขี้เกียจปั่นข้าวไง
มาเทให้ดูลูกค้าดู
ใส่ในนี้แหละ ใส่ข้างบนก็ได้ใส่ตรงนี้ก็ได้ ใส่ข้างบนนี้ก็ได้ ไอ้ติดตรงนั้นนะ คุณเอาเรามาใส่ตรงนี้ก็ได้ ไม่ใส่นี่ก็ใส่ตรงนี้ใส่ได้ทั้งหมด
ได้รำละเอียดเลี้ยงหมูอย่างนี้แหละ นะ รำละเอียดเลี้ยงหมู นะอันนี้เข้าไปถ้าเราไม่ใช้เอามาผสมบดมันก็จะเนียนสวยนะเข้าไปนะ นี่เป็นข้าวคัดนะครับรุ่นนี้มีแกงขัดข้าวด้วยครับ นี่เป็นข้าวรวมข้าวครึ่งท่อนครับ นี่เป็นข้าวปลาย ครับ ได้คัดได้3อย่างนะครับข้าวค้า ข้าวรวมข้าวปลาย นี่เป็นลำหยาบออกมาจากเครื่องไม่มีแกบนะครับบดเป็นลำหยาบหมดเลย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาได้ นี่เป็นลำละเอียดที่บดแล้วรุ่นนี้มีหัวบดลำด้วยนะครับ เลี้ยงหมูได้เลยบดแล้วนะครับได้ทั้งหมด5อย่างนะครับ